และในคลิปนี้นะครับเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูความโหดของตัวละครอย่างคุณปู่ซิลแฟรงค์ร่าง2นะครับต้องขอบอกก่อนละกันว่าแฟรงค์ร่าง2เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage เนี่ยแรงที่สุดในตัวเกมณปัจจุบันตอนนี้แล้วด้วยนะครับเนื่องจาก damage ในโหมด Duel Time เนี่ยสามารถทำได้เกือบ1ล้านเลยนะถ้าเป็นคอปู่บอมเนี่ยอาจจะทำได้ถึง1ล้านด้วยนะครับและก็ตอนนี้นะครับตัวละครอย่างซิลแฟรงค์ร่าง2นะครับไม่ติด meta นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากตอนนี้เนี่ย comp meta นะครับมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครอย่างโบรอสออกได้นะครับเพื่อให้ตัวละครอย่างคุณปู่เซลแฟรงค์เนี่ยเข้าไปได้นะครับหรือว่าถอดตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยออกก็ได้แล้วก็ตัวละครอย่างคุณปู่เซลแฟรงค์เนี่ยเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องรีของแล้วก็ปั้นตัวละครอย่างเซลแฟรงค์ใหม่นะครับและหลายคนเขาเลยเลือกที่จะไม่ใช้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่แบบไม่มีโบรอสไม่มีจักรพรรดิเด็กเนี่ยสามารถสุ่มหาคุณปู่เซลแฟรงค์ได้นะครับคือ damage แรงมากนะครับแรงที่สุดแล้วมาดูครับ damage ของแฟรงค์ครับเท่าไหร่ครับมาถึงก็ได้โชว์เลยฮะทุบเข้าไปก่อน1ครั้งครับที่ 320,000นะครับจากนั้นครับคุณปู่บอมทำการ combo ปุ๊บเข้าไปที่ 400,000นะครับนี่คือของของเจ้าเกมริวกันชุบนะครับที่มีการติดไม่ท้อพิเศษครับนี่ขนาด damage มันไปสุดแล้วนะมันก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าแล้วนะนี่คือ damage ขั้นต่ำของมันแล้วนะครับถ้าเป็นคอของปู่บอมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเกิน1ล้านแน่นอนนะครับก็คือตอนแรกที่ผมเห็นคุณปู่แฟรงค์ในช่วงแรกที่มันเข้ามานะครับเห็นคนทำได้เกือบ 500,000นะ damage ในช่วงแรกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีการ combo กับ passive ของมันนะครับ และก็มีการใช้กับเลือดของ ulti คือโหดมากนะครับและ passive ของมันในการป้องกัน damage หนึ่งจุดเนี่ยคือออกบ่อยเหมือนกันนะเท่าที่ผมไปสังเกตมาดูนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เพื่อนจะได้เห็นแล้วแหละนะครับว่ามันจะออกบ่อยขนาดไหนนะโอเคครับดูตัวเกมกันดีกว่านะครับฝั่งเราเป็นกระหน่ำสีแดงทั้งทีมของเจ้าเกลิโกชูเองนะครับฝั่งนู้นเนี่ยเป็น ไม่ใช่เลือด ulti นะครับของเจ้าเกลิโกชูเนาะไปครับวัคซีนแมนทุบมาหนึ่งทีครับมาใน turn ที่2ครับนกฟีนิกซ์ครับได้โผล่บินอีกหนึ่งครั้งนะครับจะได้บินเลยครับไอ้ติ๊กจิกนะเลือกที่จะไม่ใช้ ulti นะครับให้จิกไปก่อนแล้วกันนะครับโซนิกได้ปาดครับใส่เจ้าหน้ากากหวานไปหนึ่งทีครับบับเข้าไปที่ 74,000นะครับเจ้าหน้ากากหวานติดไม่ท้อพิเศษไปแล้วตอนนี้ครับหมาเฝ้าบ้านเข้ามาตบหนึ่งครั้งบับในแถวหน้านะครับแล้วก็ติดไปท้อไปถึง3ตัวและตอนนี้ฝั่งเรานะครับไปหนึ่งครั้งครับฟอร์ชิลหนึ่งทีแล้วก็บึ๊บเลือดหินทำลายฟ้าไปหนึ่งครั้งครับติดฟอร์ชิล6ตัวอีกเลยฮะแล้วก็ติดไปยอดทอพิเศษไปถึง5ตัวแล้วครับตอนนี้เจ้าหน้ากากหวานตามเข้าไปฮิวหนึ่งครั้งครับสุ่มตีไปหนึ่งตีตีเข้าไปครับใส่เจ้าบากุซันล่างปีศาจครับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับการ ulti ของทัตสึมากิร่าง2นะครับยกไปฟูยุไคบับเข้าไปหนึ่งทีที่ 280,000ท่านผู้ชม ติดฟอสชิลเหมือนกันนะครับตอนนี้เหมือนจะเป็นทัตสึมากิที่แบกมั่งตานี้นะครับไปครับคุณปู่ทุบลงไปหนึ่งครั้งครับโอ้โหเอฟเฟกต์สวยจัดฮะแล้วก็ติดกุหลาบสีทองโอ้โห combo ยังสวยบึบปู่บอมตัดเข้าไปนะครับแล้วฝั่งนู้นเนี่ยติดไม่ย่อท้อเนี่ยไป6ตัวเลยครับเจ้าเกลิโกชู ulti มาหนึ่งครั้งครับกระหน่ำสีแดงมาเหมือนกันเอาเลยฝั่งเราครับบับไปครับเลือด ulti สวยงามเหลือเกินครับตอนนี้กระหน่ำสีแดงทั้งทีมครับแต่ว่าตัวละครที่น่าสงสารก็คือจะเป็นพวกเจ้านกฟินิกซ์พวกซอมบี้พวกกระบองเหล็กนะครับถ้าไปอยู่ในคอของเจ้าเกลิโกชุบเนี่ยคือมันจะไม่ได้รับกระหน่ำสีแดงเวลามันตายลงไปนะไปครับหมาเฝ้าบ้านครับตามตบไปหนึ่งทีครับโอ้โหหาย3แถวหน้าครับมาอีกหนึ่งครั้งกับเจ้าบากุสันล่างปีศาจนะครับแต่ว่านกฟีนิกซ์ครับโผล่บินแล้วรอบนี้บับบุ๊บบุ๊บก็ไปครับที่130,000ติดเผาไหม้3ตัวเลยท่านผู้ชม โอ้โหเอฟเฟกต์สวยจัดครับทั้งเผาไหม้ทั้ง force shield ครับเอาแล้วหายไปเยอะเลยมาครับทัตซึมากิครับยก6บับเข้าไป1ทีครับ160,000ครับจะมีใครหายบ้างไหมนกฟินิกซ์ลงไปนอนกองครับเจ้าหน้ากากหวานฝั่งเราหายไปเลยครับปู่บอมครับมาใส่น้ำทลายหินครับโอ้ขออภัยครับคุณปู่เซลแฟรงค์นะครับปู่บอมตาม combo ติดๆครับบับเข้าไปที่120,000นะครับเอาเลยครับฝั่งนู้นเหลือตัวละครอย่างทัตซึมากิตัวเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าฝั่งเรานะครับก็ตายจะหมดเอาเหมือนกันนะครับไปครับต้องหวังว่าคุณปู่เซลแฟรงค์เนี่ย มีผลของ passive เด้งหรือเปล่านะครับถ้าเด้งเนี่ยก็จะโดน damage แค่1จุดเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่เด้งเนี่ยก็คือตายนั่นแหละไปนกฟีนิกซ์บินโจมตีไป1ครั้งครับใส่เจทัสครับแต่ว่าเจทัสถึกเหลือเกินตอนนี้ไปแล้วเจทัสได้ยกอีก1ครั้งครับบับเข้าไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปที่ 80,000 เอาเลยฮะแฟรงค์ไม่ได้เด้งครับ passive ไม่ออกนะครับก็ตายลงไปครับจริงๆเนี่ยคืออยากให้ปรับแฟรงค์ขึ้นมาแบบ passive กันแบบ สัก 50% ไหม <laughs> อัตราการออก 50% นี่ถึกจัดเลยนะคือโดนเข้ามาแล้วไม่เจ็บเนี่ยก็คือโหดแล้วนะแต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเป็น5ดาว5ดาวม่วงมันจะเท่าไหร่นะครับไปฮะก็ขอดูเจ๊แบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากมันเหลือแค่2ตัวนี้เนี่ยอาจจะถึง10 turn ไงเพราะว่าตอนที่ผมเคยทำช่วงแรกเนี่ยมัน10 turn เหมือนกันนะครับเจทัศเนี่ยจะถึงไหมโอเคไม่ถึงนะครับเรียบร้อยครับเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายชนะไปเองนะฮะไปดูอีกคู่นึงดีกว่านะครับกับทางด้านของแฟรงค์นะครับซึ่งผมเนี่ยไปเห็นมาแล้วครับคือแฟรงค์ตัวนี้เนี่ยคือโหดมากนะครับคือติด passive รัวๆครับก็คือ damage 1จุดแบบรัวๆเลยโหดมากนะเป็นตัวละครที่หลายคนแบบชื่นชอบนะผมก็ชื่นชอบนะครับแต่ว่าผมเนี่ยดองตั๋วไว้รอเจ้าเกนริวกระชุบเนี่ย return มาก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเล่นไม่ได้เลยฮะคือเล่นยากมากโอเคครับเลือกตัวละครกันสำเร็จเรียบร้อยนะครับเป็นคอของเจ้าเกริวเลเวล1นะฮะ เอาแฟรงค์มายืนหน้าด้วยนะครับโดนเจ้าเกรวินเหยียบซะมั้งเนี่ย ครับเจ้าเกรวินยืนดูด้วยนะครับโอ้โหโดนเหยียบจริงๆด้วยครับเจ้าเกรวินอยู่แนวล่างได้เหยียบ3แล้วก็เหยียบ3แบบ 100% ด้วย <laughs> ไปครับโจมตีไปก่อนเนี่ยเจ้ากาโร่เขาก็ใส่เจ้า <coughs> โซนิกหนึ่งทีครับไปเลยครับด้วงครับทุบใส่เจ้าเกลิกุชุบไปหนึ่งครั้งที่แสนเกือบ150,000นะทุบแรงอยู่นะครับเจ้าเกลวินครับตามไปเตะใส่เจ้าเกลิกุชุบครับเกือบตายครับหมาตบไปหนึ่งทีครับ59,000นะครับโอเคมีการปิดกั้นลูกไฟไปด้วยครับก็เป็นตัวละครที่ยังดีเหมือนเดิมนะเจ้าหมาพ่อบ้านเนี่ยแต่ว่าถ้ามีตัวละครอย่างคิงก็ใช้คิงดีกว่าครับโจมตีไปต่อครับหมาและบาคูซันจะได้สับด้วยนะสับใส่ปู่ด้วยนะไปก่อนนะด้วงทุบไปก่อนหนึ่งทีครับบับไปหนึ่งครั้งครับหมาและบาคูซันสับอ้าวเลือกตัวสับทัตเซอร์มากิกับเจ้าโซนิกนะครับเข้าทั้งคู่เลยครับเด้งของไม่ยทอพิเศษเนี่ยขึ้นมาทันทีครับตอนนี้ไปครับด้วงทุบไปหนึ่งครั้งใส่เจ้าบาคูซันล่างปีศาจครับบาคูซันล่างปีศาจก็เต็มไปทอพิเศษเหมือนกันเลื่อนหินทำลายฟ้าหนึ่งครั้งครับยกขึ้นไปบับเข้าไปหนึ่งทีที่ 54,000ครับติด force shield 6ตัวครับสวยงามเจ้ากาโลเขาเข้ามาหนึ่งทีครับไปและเกลิวกันชุบ ulti ลงไปครับกระหน่ำสีแดงทั้งทีมเหมือนกันครับไปและปู่บอมครับ <coughs> ปู่แฟรงค์ครับมาใส่น้ำทลายหินไปหนึ่งครั้งครับและปู่บอมตามมา combo ติดติดบับเข้าไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะ2ดาวประมาณ2ดาวนะครับก็คือไม่ใช่เลือด ulti นั่นเองนะครับถ้าเป็นเลือด ulti เนี่ย damage จะแรงมากแล้วก็ติดลูกหางสีทองถึง6ตัวเลยนะครับก็คือ combo กับปู่บอมเนี่ยได้ดีมากนะครับเป็นการ combo ในตัวมันเองนะไม่ใช่เอาคอปู่บอมมา combo นะครับเป็นการ combo ในตัวของมันเองอ่ะนะฮะผลของ passive พิเศษมันนะครับที่เรียกปู่บอมออกมานะโจมตีไปต่อครับนี่ไงยุงแดงจิ้มไปถ่ายเจทัศน์หนึ่งทีครับเจ้ากเลวินครับได้ขึ้นเหยียบเลยครับแบบนี้เหยียบไปหนึ่งครั้งแล้วบัฟเข้าไปครับเลือกเหยียบใครน่ะโอ้โหเลือกเหยียบด้วงเจ้าเกลิกุนชุบแล้วก็คุณปู่ ซิลเวอร์แฟรงค์ด้วยนะครับโอ้โหโดนเหยียบตัวหนักๆด้วยนะครับด้วงไม่ได้ ulti เกลิโกชุบไม่ได้ ulti แฟรงค์ไม่ได้ ulti นะครับหนักหน่วงเหลือเกินฮะเหยียบไปหนึ่งครั้งนะครับไปฮะนี่ครับเตะไปหนึ่งครั้งครับที่ 55,000นะเตะแรงนะ ไปครับหมาครับตบไปหนึ่งครั้งบับเข้าไปในแถวหน้าครับ3ตัวโอ้โหติดไปจนทอพิเศษอยู่ดีกว่า กาโร่เคาะตามขึ้นมาครับเจ้าเกลวินก็เคาะอย่างต่อเนื่องนะเกลิโกชุบฝั่งเราตายจนได้นะครับโดนเคาะเรื่อยๆครับแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยเป็น คอเลเวล1ไงก็เลยมีติดแค่2ครั้งเท่านั้นนะฮะยุงแดงก็จิ้มตามไปเรื่อยๆครับเจ้าเกลวินเคาะไปครับใส่คุณปู่จะตายเอานะตอนนี้เนี่ยไปครับบาคุสันสับเอาผลของ passive เด้งครับคุณปู่คือแฟรงค์ไม่โดน damage นะผู้ชมโดนเตะเข้ามาครับโอเคยังไม่ตายครับเมื่อกี้เด้งเฉยเลยฮะบาคุซันสับจริงๆต้องตายไปแล้วนะแต่ว่าไม่ตายนะครับโชคดีเหลือเกินครับก็คือหนีพ้นมาได้ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าหนีพ้นแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีเจ้าเกลวินอยู่เนี่ยเขาได้ ulti ไปแล้วเนี่ยเกือบพลิกแล้วเนี่ย ได้หรือเปล่าไม่ได้เนี่ยโจมตีไปต่อยุงเมื่อกี้นี่สวยมากเลยครับในการเด้งของผลของ passive นะครับโดนบาคุซันสับแบบเน้นๆแต่ว่าเด้งไง <laughs> ไปครับด้วงครับล้วหมัดคาบุโตะหนึ่งครั้งครับแต่ว่าทางด้านของคุณปู่เนี่ยก็ติดพิทอพิเศษอยู่นะครับก็โอเคเด้งไหมหนึ่งครั้งครับจะมีการเด้งขึ้นไหมเหยียบมาบับ damage หนึ่งเปล่ายังครับยุงแดงจิ้มบับ บึ๊บ damage หนึ่งขึ้นอะไรวะน่ะไม่แน่ใจเหมือนกันครับโจมตีไปก่อนแล้วก็เตะเข้ามาครับเอ้ยไม่เข้านะไม่เข้านะไม่เข้านะผลเด้งนะครับเมื่อกี้ครับเห็นไหมมันจะขึ้นนะครับเห็นไหมมันเด้งขึ้นมานะฮะสุดยอดนะครับรอบนี้ก็เด้งหลายรอบอยู่นะครับก็ถือว่ากันตายได้อยู่ถ้าไม่โดนเจ้าเกรวินเหยียบหัวนะครับเห็นไหมครับว่าความโหดของตัวละครอย่างเจ้าเกรวินเนี่ยมันสำคัญกว่าตัวละครอย่างซิลแฟงร่าง2นะครับก็เลยนิยมใช้ตัวละครเจ้าเกรวินมากกว่านะครับถึงแม้จะเป็นสายต่อสู้ด้วยกันที่เป็นระดับของ AR บวกเลยก็ตามนะครับก็ใช้ตัวละครเจ้าเกรวินนั่นแหละนะครับดีแล้วนะครับก็เกรวินครับก็เป็นตัวละครที่ติด top meta มาอีกแล้วนะครับในเดือนที่2นะครับต้องไปรอดูในเดือนหน้าครับว่าสายต่อสู้อย่างเจ้าเกรวินเนี่ยจะถูกเตะออกไหมนะครับก็ถ้าไม่ถูกเตะออกก็ในเซิร์ฟไทยก็สุ่มเลยนะครับโหดมากเลยเจ้าเกรวินเนี่ย มาครับด้วงได้ต่อยเจ้าบากุซันไปหนึ่งครั้งครับที่140,000ครับเจ้ากรวินตามมาเคาะใส่ด้วงอีกหนึ่งครั้งครับเอาแล้วได้เวลาของยุงครับปิดชีพเดินตีไหมบับเข้าไปยังไม่ตายครับเอาแล้วใครจะเอาด้วงลงวะนะ ต้องด้วงต่อยด้วงนะที่จะลงนะเนี่ยบับเข้าไปครับโอเคครับต้องด้วงต่อยด้วงเลยครับกอความเร็วเลยกันนะฮะเนี่ยต่อยกันไปครับ10 turn ไหมเนี่ย น่าจะ10 turn นะเพราะว่าติดไม่ทอพิเศษอยู่ด้วยโอ้ต่อยเรื่อยๆครับ แต่ว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นตัวที่ช้ากว่าแต่ว่ามีทางด้านของข้างอยู่ด้วยนะครับ ทุบเข้ามา โอ้ถ้ามีทางด้านของ ตอนที่เจ้าอาชูราเนี่ยมัน ulti นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกระหน่ำของเจ้าอาชูราเนี่ยเวลาที่มันไล่ล่าเนี่ยมัน ถ้าเป็นถ้าความเร็วเป็นรองเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเนี่ยถ้าแบบ1-1ครับความเร็วเป็นรองคือได้เปรียบกว่าเลยโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ